สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจักรี Channel นะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องจักรีด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ นี่ตอนนี้ก็ได้ทำการขายนะครับเจ้า New Legend 250 Brighton นะครับอันนี้ก็จะเป็นสี Deep Blue นะครับผมอันนี้เป็นคันแรกในจังหวัดเชียงรายเลยนะครับเป็นคันแรกเลยนะ คันนี้ลูกค้าก็ได้ทำการซื้อสดนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ต่อแบตใส่น้ำมันเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าจอก็ปกตินะฮะไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมนะ วันนี้อาจจะสว่างนิดนึงนะครับแดดจ้านะครับ ไฟหน้าก็จะมีไฟ Daytime Running มาให้นะครับผม นี่ และที่สำคัญนะครับจักรีได้ลองขับขี่ดูแล้วนะฮะวนรอบร้านเมื่อกี้นะครับผมนะ เมื่อกี้ก็ได้เช็ครถเบื้องต้นนะฮะแล้วก็ขี่วนรอบแถวนี้นะครับประมาณ2รอบนะ บอกได้เลยว่าเกียร์นะครับ น่าจะมีการปรับเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้จักรีลองจอดนิ่งอยู่กับที่แล้วนะครับผมนะโดยที่ไม่ดับเครื่องนะครับ คาอยู่เกียร์หนึ่งนะฮะแล้วก็ลองงัดเป็นเกียร์ว่างดูนะครับค่อนข้างใส่ได้ง่ายเลยนะทุกคนมันจะไม่ยากเหมือนตัวรุ่นก่อนแล้วนะครับ เกียร์ของเขาใส่ได้ง่ายนะแปลว่าทาง GPX นะครับได้ทำการ แก้ไขปัญหาหน้าตรงนี้มาให้แล้วนะครับผมเกียร์ของเขาใส่ได้ง่าย smooth มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ปัญหาจุดนี้แก้แล้วนะครับผมหน้าจอเลนไมค์ก็แก้แล้วนะครับ ปัญหาต่างๆก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ นี่ สไตล์ลอซี่นะทุกคน ขายเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับในราคา 86,500 บาทนะครับฟรีทะเบียนพรบภาษีนะครับผมของแถมก็จะเป็นหมวกวินเทจนะครับแล้วก็เสื้อแจ็คเก็ตนะครับผมพวงกุญแจนะครับแล้วก็มีการรับประกันเครื่องยนต์ให้3 ปีหรือว่า 30,000 กิโลนะครับ นี่ สีเครื่องนะครับแล้วก็ครีบระบายความร้อนนะฮะจะเป็นสีดำนะครับก็ เป็น2สีตัดกันนะครับค่อนข้างสวยนะครับ สี Deep Blue นะครับ นี่ โช้คก็เป็นของ YSS G Series นะครับผมเป็นโช้คน้ำมันบวกแก๊สนะครับผม ปั๊มเบรกด้านหลังนะครับก็เปลี่ยนสีมาให้ใหม่นะครับเป็นสีทองเลยนะครับค่อนข้างสวยเลยนะครับ ระบบเบรกด้านหลังก็เป็น single disc นะครับผมทำงานร่วมกับปั๊มเบรก1 pot นะครับแต่เป็น pot ลูกโตนะตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ ด้านหน้าก็ ปั๊มเบรกก็สีทองนะครับผมเป็น twin disc นะครับผม ข้างละ2 pot นะ ตรงนี้ สีโช้คหน้าก็จะเป็น สีทองเลยนะครับ นี่ค่อนข้างสวย ส่วนตำแหน่งแฮนด์นะครับบอกได้เลยว่าเป็นทรงเดิมนั่นแหละนะครับ เวลาขับขี่ก็ท่านะครับหลังตรงนะครับผมขี่ได้สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาสตาร์ทดูนะครับ เสียงท่อเดิมนะครับก็เสียงเดิมเลยนะครับเพราะว่าตัวท่อนี้เป็นท่อทรงเดิมนะครับ เป็น2มาออก1ข้างนะครับ แต่เกียร์ของเขานี่บอกได้เลยว่า หาเกียร์ว่างได้ง่ายแล้วนะครับผมไม่ยากแล้วนะครับ ตอนนี้จะกีใส่เกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองขยับรถไปนิดนึง เสร็จแล้วลองแตะเป็นเกียร์ว่างนะครับ เนี่ยเข้าได้ง่ายมากนะทุกคน เกียร์ว่าง เกียร์หนึ่ง เกียร์ว่างนะครับ เอาใหม่นะ ตอนนี้เราขยับรถมาเล็กน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวลองแกะแต่เกียร์ว่างดูนะ เนี่ยครับ ใส่เกียร์ว่างได้ง่ายแล้วนะครับผมไม่ยากแล้วนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถเข้าไปชมรถคันจริงๆนะครับที่ตัวแทนจำหน่าย GPX ทั่วประเทศได้เลยนะครับ ตอนนี้ขายเรียบร้อยนะครับผม โอเคนะครับคลิปนี้จากกี้ก็จะมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมที่จะมาฝากกันก็คือในเรื่องของนี่แหละครับเรื่องของคันเกียร์นะ ในเรื่องของเกียร์นะครับ6 สปีดนะครับ ใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับนุ่มนะครับไม่แข็งแล้วนะครับผมเกียร์ไม่แข็งละเหมือนตัวเดิมนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้กับช่องจักรีด้วยนะครับเวลาจักรีอัพคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ